สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้แอป LUV กันนะคะ เปิดมาหน้าแรกของแอปก็จะเป็นการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบค่ะ ถ้ายังไม่เคยใช้แอปก็คลิกสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลให้ครบแล้วกดยืนยันค่ะ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้าหลักของเรานะคะ ในหน้านี้ก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมค่ะ ถ้าสนใจกิจกรรมไหนก็สามารถคลิกดูรายละเอียดของกิจกรรมได้เลยค่ะ ในหน้าของรายละเอียดก็จะมีสถานที่วันเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ ถ้าเกิดเราสนใจกิจกรรมแต่ยังลังเลก็สามารถกดดาวไว้ก่อนได้ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ากิจกรรมที่เราสนใจมีอะไรบ้าง สามารถดูได้ตรงแถบสามขีดและปุ่ม playlist ค่ะ หรือถ้ามีกิจกรรมไหนที่เราอยากเข้าร่วมก็สามารถกดเข้าร่วม แล้วแอปก็จะเด้งมาที่หน้าแชทที่เราพูดคุยกับกลุ่มคนที่จะทำกิจกรรมได้ค่ะ หรือถ้ามีกิจกรรมที่อยากหาเพื่อนทำก็สามารถโพสต์ลงในแพลตฟอร์มของเราได้ พอกดโพสต์กิจกรรมของคุณก็จะเด้งมาที่หน้าหลักค่ะ ส่วนวงกลมตรงปุ่มมุมขวาก็จะเป็นข้อมูลของเรานะคะ ส่วนตรงกล่องข้อความล่างขวาจะเป็นแชทของกิจกรรมที่เราเข้าร่วมค่ะ กระดิ่งมุมขวาจะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆในแอปของเรานะคะ หรือถ้าอยากจะออกจากระบบสามารถคลิกที่แถบสามขีดด้านบนแล้วออกจากระบบด้านล่างสุดได้เลยค่ะ